เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราพร้อมกันแล้วสำหรับการแข่งขันใน Winner Match กรุ๊ปแรกของเราวันนี้ไปพบกับนักพากย์นะคะ แล้วก็ไปลุยกันเลย
ขอบคุณพี่น้ำด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเดินนำโอ้โหแกให้เซเนลเดินนำมาเลยเลยครับท่านผู้ชมครับจอเซนเดินฉีกเป้าเอ็มพารานอยย่าสวนกลับมาจังหวะนี้จอเซนได้มาหนึ่งก่อนแต่ว่าซินเทดขึ้นไปเลยประธานอ้อมเข้าหลังมาจากหน้าเอเมนมาเลยปิดงานซินไปแล้วพอตเตอร์ก็อ้อมมาจากหน้าการ์เด้นครับแผนนี้ไม่ใช้ duel เปิด site ฮะเมียวฟิน ตอนนี้ต้องเล่นละเอียดละเอียดเลยครับทางด้านของโซ esport แต่ full sense ก็ลงด้านล่างมาสองคนแบบนี้เข้าทางซูชิบอยเลยครับผม หนึ่งศูนย์ครับของทาง full sense
และกลายเป็นว่า site A แตกซะงั้นอย่า retake สองต่อสี่เลยรอบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โซ esport
นี่ฮะลพอตเตอร์วางเป้ารอ นามิเคฟซี่เคฟซี่จะมาก็โดนซูชิบอยปิดงานไปได้เลยครับสุดท้ายเหลือคนเดียวฮะคือเจ ซึ่งไม่มีเลือดด้วยครับปืนก็ไม่มีครับน่าต้องรอตัดปืนให้ได้แต่พอตเตอร์ไม่ปล่อยเลยช็อกโบมาพอตเตอร์ก็ไม่สนเลยครับวางเป้าต่อแบบนี้เสร็จเป็นรีเวทานไปได้ครับ
ของฝั่ง Full Sense หายไปหนึ่งคนเนี่ย แล้วเลือกที่จะดันมาบริเวณแคทวอล์กเตรียมเข้าทำเนี่ย
อาซินหลบแฟดมาแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับมาได้มาหนึ่งก็เหมือนกันเราจะหลบมาอีกหนึ่งรอบอเลิร์โดนเก็บไปแล้วแต่ว่าพอตเตอร์แกตามถึงบ้านเลยครับพอตเตอร์ฮะ
แหมตามมาเทได้สวยจัดเลยอ่ะ ถึงแม้ว่าจะเสียไปคนในบริเวณด้านหน้าตรงนี้ให้คมจัดสำหรับตัวของเจอ่ะตัดซูชิบอยไปได้มาอีกหนึ่งคนก็มีตัวของเคปซี่มาช่วยอีกแรงอ่ะ ตัดไปได้หนึ่งคนแต่ว่าเขายังเหลืออีกสามคนเลยแล้วโอเปอเรเตอร์เนี่ย ยังอยู่ ยังอยู่ด้านหน้าเห็นไหลแต่ก็ยิงไม่ทันเป็นคาการอสปิดงานนี้ให้อ่ะแถมยัง save โอเปอเรเตอร์มาให้กับซินได้ด้วยอ่ะก็ไม่ปล่อยให้ Full Sense ได้อีกแต้มหนึ่งอ่ะหนึ่งต่อสองอ่ะ
ตอนนี้ก็ พยายามจะกระจายมาที่ B กันบ้างแล้วพอตเตอร์ไฮเกียร์มาเร็วฟาสเลนขวางหน้ามาเก็ตเอาไว้แล้วรีเลย์โบวิ่งนำมาเคลียร์เทอร์เรทไปก่อนได้แต่ว่าซินตัดหนึ่งแล้วครับเข้ามาต่อซินยังไม่ให้ยิงเทลวิงออกไปก่อน
ด้านหน้าใกล้ตรงนี้มีหนึ่งคนแต่ว่าก็เป็นพอตเตอร์ที่เคลียร์ไปได้อะมาเก็ตมีอีกหนึ่งคนเหมือนกันแต่ว่าก็ยังเคลียร์ตัวของซินไปไม่ได้อะ
ตอนนี้โซ esport ต้อง retake แต่ว่าซินแกมาแงบหน้าเอเมนไม่ไหวก็จอห์นโอเซนอยู่ดีแล้วจอห์นโอเซนมาแต่พอตเตอร์ crossfire รออยู่แล้วครับไม่มีปัญหาครับ full sense ครับ
มีออโรนมาเช็คข่าวอีกทีนึงด้วยอะแต่ว่าก็ยังไม่รู้เลยแต่ตรงนี้ซินมาแบบเนียนๆเลยอะตัด alert ไปก่อนเนี่ย
ที่แกเป็น initiator ในการเข้า site ด้วยนะ สำคัญอยู่ตรงนี้ครับโตเกียวบอยต้องเปิดเนาคอมมานด์เรโบของทางพอตเตอร์ขึ้นหน้ามาร์เก็ตมาก่อนแล้วมาชิดหน้าไกลแล้วไฮเกียร์มาแบบไม่กลัวใครเลยครับพอตเตอร์ครับ
โหดร้ายมาต่อด้วยอ่ะบริเวณด้านในตรงนี้มีหนึ่งคนและเหมือนสแกนจะเจอด้วยแต่ไปช็อตโอเซ่ไงได้ปิดงานตัวของเจไปสองคนมาต่อมีแฟลชไดร์ส่งมาแต่ยังไม่มีใครเลยเลยเป็นทานเตรียมพร้อมพารานอยย่ามา ส่งไปแต่เหมือนกับว่าจะยังไม่เล่นอย่างด้วยความที่สไปค์ถูกวางและยังพอมีเวลาอยู่ด้านหน้าตรงนี้คางคาล้อแต่ว่าด้านซ้ายตรงมาเก็ตก็มาเหมือนกันเป็นซิปิดงานไปเลยเป็นทานมา trade ให้พร้อมกับแพทแมนอย่ามา trade ทางด้านของพอตเตอร์ไป
โอ้โหแล้วพานอยาสวยจัดครับเลยทานครับได้แพทเมนมาสุดท้ายเหลือแค่คาคารอสคนเดียวฮะ น่าจะเล่นยากเลยหรือเปล่าเพราะว่ามีแค่เชอริฟด้วยล่ะครับเรียบร้อยครับเป็นซูชิบอยครับปิดคาคารอสไปได้แล้วเป็นสี่ต่อหนึ่งของทางฟูเซนให้เพื่อนเดินต่อแต่ว่าพอตเตอร์แกลักไก่อยู่
แล้วประเด็น แล้วประเด็น แล้วประเด็นมีคนซ่อนอยู่อ่ะ ตัดมาได้หนึ่งแต่ว่าตัวของซินตัดไปสองเลยอ่ะ จังหวะขึ้นมากลายเป็นว่าเห็นตำแหน่งหมดเลยอ่ะโซยสปอร์ตต้องถอยมาบริเวณ market อเลิร์เจอหนึ่งมาด้านหน้ามีอีกหนึ่งพยายามแง้มมาเป็น double kill ของอเลิร์ไปอ่ะเคลียร์ไปได้ตอนนี้เหลือแค่สองคนสำหรับโซยสปอร์ต
แล้วนี่ครับผมปล่อยให้จอห์นโอเซนรอดักจับคนช้าอีกห้านาทีรวมจับคนช้าหนึ่งนายแต่เคฟซี่หันมาสวนจอเส้นไม่รอดฮะ
ไอเป็นเหลือสองคนเท่าซะงั้นอย่าสไปถูกวางมาที่เรียบร้อย ด้านหน้ามีอีกสองคนอย่าแต่ว่าอเลิร์ก็รออยู่แล้ว ส่งพระน้อยย่ามาแต่ว่าเหมือนจะไม่โดนคนด้านขวาแล้วผูเกือบจะสะบัด flick จากอเลิร์ได้สองแต่เป็นเคฟซี่อ่ะที่ให้คมกว่าเท่านั้นเองอ่ะ เป็นบริเวณ
โอ้เดี๋ยวนะ
mid เหรอ
ใช่ครับแต่ว่าคือคือแกเสียไปสาม ultimate เลยครับทางด้านของโซอีสปอร์ตในราวที่ผู้เซน eco แบบนี้เสียไปสามแบบนี้จะคุ้มหรือเปล่าต้องได้ win นี้กลับมาด้วยนะครับแล้วเคาะมาต่อตรงนี้ได้มาหนึ่งก่อนจากทางซูชิบอลเหมือนกัน
เมื่อกี้มีการวางล็อกดาวน์ไปแล้วเหมือนกับว่าฝั่งของพอตเตอร์อยากจะไปเคลียร์เหมือนกัน โดนพารานอยามาเต็มๆมาแล้วตัวของเจได้ตัวของเลยไปก็ติดแต่มีซูซูชิบอยมา
เฮ้ย
trade ไปได้อะตอนนี้ spike ถูกแก้ไปแล้วครึ่งหนึ่งบริเวณด้านหน้า main ตรงนี้ตัดมาก่อนค่ะกระรอตัดตัวของซูชิบอยไปได้เหลือแค่รีเวนทาน
แล้วเลยไปทัน
รีเวนทานหูย headshot มาได้เลยอีกหนึ่งคนแล้วเรียบร้อย double kill ของรีเวนทานเนี่ยคลัชมาได้ให้กับทีมอ่ะ
โอ้โห
เหลือด้านซ้ายอีกหนึ่งคนแต่เคปซี่รู้เหมือนกันว่าในบริเวณ mid เนี่ยมีจำนวนคนที่เยอะจัดๆเลยอะต้องขอถอยเข้ามาใน site ก่อนเนี่ยอีกทางด้านหนึ่งจอห์นโอเซนก็ไปตัดทางด้านของซินมาได้อะ
อุ้ยเรเลบงไม่ดีเท่าไหร่ฮะทางล้อเลยแฟลชไดรฟ์ป๊อปออกไปแล้วปาดเข้ามาแบบนี้ได้เลยเวียทานคืนมาแม่สามต่อสี่พอตเตอร์จะสวนก็ยังไม่เจอใครครับ
มีในส่วนของของคิวจอยเยอะจัดเลยแต่ว่าตอนนี้ของไม่จำเป็นแล้วพอตเตอร์ตัดเคฟซี่มาได้อะพร้อมกับเจฮันเตอร์บูรี่ไปตัดพอตเตอร์มาอีกเหมือนกันกลายเป็นเหลือสองผู้เล่นเท่าอะ
รอจะสแปมเคลียร์ประตู market ทิ้งไปก่อนแล้วซูชิบอยต้องมองซ้ายแต่ขวาก็จะเข้าด้วยจังหวะนี้ซูชิบอยมา transfer ต่อแต่ว่าจอห์นโอเซนก็เดินมาปิดงานให้แล้วแหละครับ ดูแค่ว่าหน้า B มีเล็กน้อยแต่ว่า A เนี่ยต้องรอคนเลิกไปก่อนแต่จังหวะนี้แพทเมนมารอเป้าอยู่แล้วเลยประธานสวนกลับไปแม่ trade พอตเตอร์ไปได้เลยครับแพทเมน
reset เป้าไม่ทันเนี่ยสำหรับฝั่งของแพทเมนก็ trade กันไปอะคนละหนึ่งบริเวณด้านหน้าตรงนี้เรียบร้อยอะเป็นตัวตัวของเจอะที่ตัดโซเซนมาได้แต่ก็มี alert มา trade เหมือนกันรีคอนโบมาเช็คเอาไว้อะแต่ฝั่งของซินเองถอยไปเหมือนกันแต่ว่า peek มาจังหวะสองก็โดน alert เนี่ย headshot ใส่ไปได้กลายเป็นว่าโดนเคลียร์ไว้หมดเลยสำหรับ B main เนี่ย
แล้วเวทานพอชาโดกลับมาใน B ก่อนเลยครับแล้วเตรียมกับพารานอยาแบบนี้ผมเดินปาดต่อเนื่องให้มาฝั่งซ้ายจังหวะของเลเวทานรูดต่อแต่ว่าเคฟซี่สวนกลับไปเหมือนกันเหลือหนึ่งต่อสองครับตอนนี้เคฟซี่ต้องคลัชให้ได้นะถ้าอยากกลับมา
spike ถูกวางมาที่เรียบร้อยอ่ะบริเวณ stair ตรงนี้มี alert เหมือนกันและด้านซ้ายมีอีกหนึ่งต้องเช็คทุกมุมสำหรับฝั่งของเคฟซี่อ่ะ มี turret ออกมาแต่ว่าต้องรอดูเลยอ่ะตรงนี้ก็เป็นซูชิบอยเคลียร์มาได้อ่ะได้ไปอีกราวนึงสำหรับฝั่งของฟูเซนอ่ะสองต่อเจ็ดอ่ะ
ละเอียดขึ้นครับ full sense ครับ รอบนี้พอเขาเป็น eco เองก็ไม่ประมาทแล้วครับ
อืม Zero Point มาต่อแต่มันจะไม่โดนอย่างแล้วก็รู้แล้วด้วยว่ามีหนึ่งคนอยู่บริเวณ market พาสเลนมาต่อแต่ว่าในจังหวะนี้เขาจ่ายแฟลชได้มาพอดีอ่ะ
โอ้ย
เลโบฝ่าเข้ามาเรียบร้อยบัตเตอร์สไลด์มายิงแล้วได้สองคนเลย
โอ้ย
พยายามจะหันมาเป้าที่สามแต่ว่าเป็นซูชิบอยที่เคลียร์ไปได้อ่ะ
โอ้โห ตอนนี้เหลือ สองต่อห้า เลยครับทางด้านของตัวอย่างโซ esport แล้วพอตเตอร์โดนเก็บไปจากเคฟซี่เหมือนกัน เหลือ สองต่อสี่ ครับ เคฟซี่ต้องระวังหลังอีกหนึ่งจังหวะก่อน แต่จอห์นโอเซนก็ไม่ยอมง่ายๆ เดินมาเก็บเคฟซี่ไปครับ เหลือแค่แพทเบนคนเดียว
รู้ข่าวแล้วว่าตอนนี้อยู่ที่จุด Defender Spawn พยายามใช้ Sheriff มาได้มาหนึ่งก็จริงแต่ก็เป็นจอห์นโอเซนที่เคลียร์ไปอ่ะ
ก็ต้องดูนะครับคือบางทีถ้าเลิกมาแต่ว่าตัวนี้แม่ซินแกหันหน้าหลบแฟดรอแต่เทรดกลับไปกลับมากลายเป็นว่าหายคนละสองซะอย่างนั้นเลยครับ ยังไม่ได้กำไรอะไรมากครับฟูเซน
ซึ่งจอห์นโอเซนตรงนี้เลือดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วเล่นอยู่ภายในซ้ายกระโดดมาแล้วหนึ่งคนแถบวายจับคนหนึ่งคนจับคนหนึ่งคนส่งแฟลชไดมาแต่ว่าด้วยความที่โลแล้วจอห์นโอเซนเก็บมาได้หนึ่งแต่มีตัวของเจมา
ดิง
trade ขึ้นไปอ่ะ
แล้วดูฮะแม่วัยรุ่นไฟแรงสองคนครับช่วยกันรอตั้ง post plant เลยครับท่านผู้ชมฮะฮันเตอร์ฟรีของทางเลิร์มาเบรกก่อน แล้วเลเวทานรอเป้าอยู่มุมนี้ก็ไม่พลาดเลยฮะได้เคฟซี่ไปต่อด้วยครับส่วนเจต้อง defuse แล้วแต่ว่ามันติด one way smoke ของทางเลเวียธานแล้วก็เป็นเลเวียธานเก็บสี่ครับเปิดมาแล้วครับทางด้านของซีนเป็นเบลสตรอม
ก็ได้มาต่อเหมือนกันเนี่ยเลโบในบริเวณ market เจอเทอร์เรตสอง ultimate จากทั้งคู่ศึกสงครามระหว่างมีดกับสายฟ้าเป็นพอตเตอร์ค่ะที่เอาชนะมาได้ในบริเวณ
โห
garden เองก็มีศึกสงครามเหมือนกันส่งพารานอยาออกไปแต่ก็เป็นเลเวนทานให้คมจัดเลยอะตัดเพชรเบนมาได้แต่ว่าในบริเวณ main ตรงนี้คาคารอสตัดจอร์โอเซนมาเช่นกันแล้วจังหวะ peek ออกมาก็เป็นฝั่งของฟูเซนที่เคลียร์ไปได้หมดเลยอะ
โอ้โหแล้วแถบวายหน้าใกล้นี่คือแทบจะรู้ตำแหน่งได้ทั้งหน้า site เลยนะครับแล้วแฟดไดบอลลงมาก่อนแต่ว่าซีนขอรอมาแบบนี้สแปมเก็บทางด้านของอเลิร์ไปได้จอเซนเก็บเจคืนมาเหมือนกันครับแต่ว่าว่าต้องกลับเข้ามาใน site แล้วเบรกจังหวะอีกหนึ่งรอบ
โอ้แฟลตแทบไม่มีความหมายเลยอะจังหวะที่รอโฮเป้าอยู่แล้วแล้วเข้ามาพอดีส่งพระนอยยามาซิงเข้าไซด์มาพร้อมเพื่อนอีกสองจังหวะพีกออกมาแต่ว่าเขามาสองคนเนี่ย
อืม แต่ไปลักไก่ repeek เร็วก็ยากอยู่เลยครับซูชิบอยรอเล่นอยู่หน้าบีบนเฮาแบบนี้ snap ซ้ายขวามาคลิกซ้ายคลิกขวาได้คลาสสิกแต่ว่าไม่ไหวอยู่ดีตรงนี้ต้องหวังถึงที่พอตเตอร์ก่อนรีโบมาแล้วไฮเกียร์ฝั่งซ้ายขวามันปาดพร้อมกันก็เป็นคาคารอสเลยครับ
เตรียมเข้าทำ Nano Swarm ไปเช็คในบริเวณใกล้อะแต่หารู้ไหมในนี้เขาอยู่กันห้าคน recon bolt เข้าไปแต่ว่าเหมือนจะเคลียร์มาได้บริเวณด้านหลังตรงนี้ก็เป็นของเคฟซี่เคลียร์เลิร์มาอ่ะด้านหน้าตรงนี้ซินเจออีกเหมือนกันแต่ว่าโดนแฟลชมียังมีเพื่อนที่คอยช่วยอยู่แต่ซูชิบอยกับพอตเตอร์ได้ไปคนละหนึ่ง kill พร้อมกับเคฟซี่กับคารอสได้ไปคนละหนึ่ง kill เหมือนกันเหลือเล่นเป็นทานคนเดียวอ่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมท่านดูทางเคฟซี่ไล่ที่มาสุดท้ายเป็นแพทแมนเลยครับปิดงานเลยไปทานไปได้ครับเป็นสี่ต่อสิบของทางโซ esport ครับทำดีแล้วครับ เพียพอยเบรกต่อเรเลบอยนำฝ่ายแต่จริงๆอยู่ข้างหลังครับซินครับรอเป้าอยู่แล้วที่หน้าวาย
มีหนึ่งคนแต่เหมือนจะหาไม่เจอแล้วในขณะเดียวกันเลยเป็นทานไปตัดซินมาได้แต่ก็มีแพทเมนมา trade ไปบล็อกกับซูจิบายมา trade อีกทีนึงเหมือนกันเนี่ย
เลเวทานครับผมใช้เออยู่ครับหลบแฟลชได้แบบนี้ซูชิบอยตัดหนึ่งในเคฟซี่มาแล้วเลเวทานคมๆมาแต่ว่าโดนเจเทขึ้นไปเหมือนกัน เคลียร์ซ้ายมาแต่ว่า full sense อยู่ด้านบนรับเตอร์สองคนปาดพร้อมกันแบบนี้ก็ไม่เห็นภาพแพ้เลยครับ full sense
เหมือนจะเข้าทำที่ A และเข้าแบบสองทางอะก็คือที่บริเวณ tree แล้วก็บริเวณ main ด้วยมีการส่งเอาโดรนมาเช็คก่อนเนี่ย main ตรงนี้ไม่เจอใครต้อง fragment เพื่อเบรกเอาไว้เลยอะ
โอ้เลเลโบเด้งมาของทางพอตเตอร์มาสแปมรูดต่อแต่แพทเมนได้สองแล้วด้านหลังพอตเตอร์ไม่ไหวโดดหน้าการเด้นเข้ามายึดพื้นที่เอาไว้เลยครับสุดท้ายเลยแค่จอห์นโอเซนคนเดียวไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ
จังหวะเข้ามาแบบว่ามหาศาลจัดเลยอะแล้วก็ตรงของแพทเมนได้ไปสองด้วยในในช็อตที่เล่นกันตรง tree อะเจอมาก่อนหนึ่งด่านแรกผ่านไปได้อะจอห์นโอเซนยังเหลืออีกสามชีวิตของซอน esport อะ
save ปืนแล้วครับไม่น่าสู้อะไรยากครับ โอ้โหไม่รู้ว่าการเงินจะพอไหมนะ full sense ในราวนี้นะฮะ พอตเตอร์รอเป้าเฉียบๆแบบนี้ไม่พลาดแล้วฮะเก็บแต่นั้นของเคฟซี่ไปก่อนเหมือนกันลาซินอ้อมหลังมาที่หน้า market แบบนี้พี่บอยเลยป๊อปแฟดไดเด้งคืนไปแต่ว่าเขามาเยอะจริงๆไม่รอดเลยครับซูชิบอย
โอ้โหตอนนี้เจเอาไปสองเลยอ่ะพร้อมกับตัวเลยที่ trade ตัวของซินมาได้อ่ะสองต่อสามผู้เล่นอย่างเวลาเหลือยี่สิบห้าวินาทีต้อง plant spike แล้วอ่ะมีคอนโบเจอแล้วบริเวณ stair หนึ่งคนเนี่ยส่งพารานอยามาแล้วจังหวะจอห์นเซนมาแบบเนียนๆได้ไปก่อนหนึ่งคนในซ้ายเหลืออีกหนึ่งคนแต่ว่า จะต้องเคลียร์ให้อยู่ stair peek ออกมาเรียบร้อยอ่ะไม่ต้องถึงมือใครเชอริฟก็บอกนี่จะลิเวนทาเนี่ย
โอ้โห กลายว่าปล่อยอะไรอยู่คนเดียวครับ แล้วให้นครบาลเปิดมาเคลียร์เดสซองไปก่อนหนึ่งจังหวะแรกซีนมุดอยู่ใน dark cover แบบนี้อะไรก็เหลืออเลิร์ก็เหลือแต่ว่าโดนของถมเข้ามาพอตเตอร์ตัดสินไปก่อนแล้วอเลิร์อยู่ด้านในคนเดียวริลีโบเด้งมาเป็นเคฟซี่เลยฮะแต่นั้นของอเลิร์คืนไปพอตเตอร์มุดเข้ามาพร้อมกับไฮเกียร์มาเก็บเจไปได้ตอนนี้เหลือสี่ต่อสาม
สไปยังไม่ถูก plant เนี่ยพยายามจะ plant อยู่จากตรงคาคารอสแต่ก็เหมือนจะยัง plant ไม่ได้อยู่ดีปักล็อกดาวน์ทันทีอ่ะ พยายามจะเข้ามาโอเวอร์ไรได้มาก่อนหนึ่งต่อพอตเตอร์แล้วซูชิบอยแล้วเรียบร้อยปิดงานนี้เลยสี่
โอ้ย
kill จากตัวของพอตเตอร์อ่ะ
โอ้โหเรียบร้อยมาเกลี้ยงเลยครับแบบนี้ก็เป็น full sense ขึ้นนำก่อนครับ หนึ่งศูนย์
ตอนนี้อินเกมของเราพร้อมแล้ว ไปรับชมกันต่อเลยค่ะ
แล้วพร้อมกับให้ซินครับกระโดดเช็คมาด้านหน้าแล้วกำแก๊ปเน็ตล้อไว้อีกต่างหากแต่ว่าโดนสแปมกลับมาเจ็บหนักเหมือนกันจังหวะนี้แก๊ปเน็ตปากันไปสวนกันไปกันมาอยู่แต่ว่าจอเส้นเจ็บหนักด้วยครับจะไม่ได้เชลเบรกเข้าให้
ตรงนี้เจไปตามพอตเตอร์มาได้แต่มีซูชิบอยกับลิเวทาเนี่ย trade กันไปมากลายเป็นว่าได้มากกว่าสักงานเนี่ยแล้วได้ไปอีกหนึ่ง kill โอ้โห ตรงนี้คมจัดเลยอะค่ะคาร์ลอสไปได้ทางด้านของอาเลิร์มา แต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยมีอีกหนึ่งคนเหมือนกัน ส่งไคดิ้งไลท์ไปเจอมาหนึ่งคนคือตัวของจอห์นโอเซนแต่สุดท้ายก็โดนเคลียร์ออกไปอยู่ดีอะได้พิซซ่าราวมาฟูเซนเนี่ยสองคนนะ มีคนซ้อนอยู่อีกหนึ่งคนคือตัวของเลเวนทานเนี่ยแต่ด้านซ้ายเนี่ยมีสองคน ด้านขวามีอีกหนึ่งคนไปก่อนแล้วหนึ่งคนคือตัวของเจเลเวนทานเปิดมาก่อนเลยพราวเลอร์ส่งบริเวณด้านขวาเลเวนทาน double kill มาต่อ ด้านขวาตรงนี้ยังอยู่รอดคงกระพันแต่ว่าพอตเตอร์ต้องขอ teleport ออกไปก่อนยังมีเพนเชลมาเบรกเอาไว้
พอตเตอร์กลับมาแล้วเจอกับซินแบบนี้แต่ว่าปืนพอตเตอร์เขาดีกว่าเยอะเลยครับเป็นบูลด็อกเข้ามาปิดงานซินไปได้ครับตัวจอห์นเซนห้อยอยู่หน้า B long คนเดียวก็เรียบร้อยเลยครับไม่มีปัญหาครับจอห์นโอเซนครับฟอร์เรสลาวของทางฟูเซน แล้วโดนฟราวเลอร์ส่งมาได้เชือกเบรกด้านหลังไปพร้อมกับลัสแพ็กของทางพอตเตอร์กระโดดข้ามไปแล้วครับเคลียร์ด้านหน้ามีแท็บไฟรออยู่แต่ว่าแกมเน็ตลงหัวแบบนี้ให้ซินได้ปาดฟรีๆเลยครับฝั่งขวาของหน้าเอแลมได้มาสองคิว
มีเลิร์มา trade ตัวของเคฟซีไปได้อะในบริเวณด้านหน้าตรงนี้พอตเตอร์เอามาสองเลยคมจัดเลยอะและกลายเป็นว่าเหลือสองผู้เล่นเท่าอะ
อุ้ย แพนเมนมุดอยู่ในสกายสโมกด้านหน้าเลยครับเป็นมันเมย์อยู่ตรงนี้พอตเตอร์เห็นมาก็ยิงไปก่อนแต่ว่ายิงไม่ทันเลยครับแพนเมนเก็บอเลิร์ไปได้ตรงนี้เหลือหนึ่งต่อหนึ่งกับทางเจ
ไฟยังไม่ถูกแผนเนี่ยบูมบอดมาเจอแล้วว่าอยู่บริเวณแรมเห็นเทลมาไล่เหมือนกันแต่ตรงนี้ให้คมจัดเลยจากตัวของเจอ่ะได้ราวนี้มาได้อ่ะโซอีสปอร์ต
พอตเตอร์ครับเพนเชลเบรกไปก่อนด้านหน้า อาวุธบอดไปเคลียร์ฝั่งขวาอีกครับ พร้อมกับเปิดโชว์สต็อปเปอร์เข้ามาแต่ว่าติดแถบวายแบบนี้ได้มาหนึ่งก็จริงครับแต่ว่าเป็นซินเทรดคืนพอตเตอร์มาแล้วด้วยครับยังเข้าไปลึกไม่ได้ครับฟูลเซนส่วนซินจะมาปาดเดี๋ยวก็โดนเลเวียธานที่รอเป้าอยู่ด้านบนเอแลมฮะ
ในราวที่แล้วเนี่ยในจังหวะตรงแรมเนี่ยมีคนเล่นฟรีๆอยู่แล้วตรงนี้อ่ะแบทแมนเคลียร์ตรงซูชิบอยมาได้แต่เลวิทานเนี่ยรออยู่บริเวณด้านบนที่เดิมยังไม่เปลี่ยนตำแหน่งอ่ะก็ปิดมาได้อีกหนึ่งเหมือนกันเหลือสองคนอ่ะ
อยู่ที่เดิมตอนนี้ลงมาแล้วก็เสร็จเจเลยครับแต่ว่าจอเซนก็รอคอสไฟให้อีกเป้าหนึ่งมาจบด่านหนึ่งมีด่านสองตลอดครับฟูเซนครับ
เหลือคาคารอสคนเดียวอ่ะสไปร์ถูกวางมาที่เรียบร้อยแล้วแต่ต้องเคลียร์อีกสองชีวิตต้องเคลียร์ทุกมุมตรงนี้เหมือนจะมีโซนิกเซนเซอร์อยู่แล้วตรงนี้เรียบร้อยโดน
โอ้โห
stun มาก็เป็นอเลิร์เนี่ยปิดงานให้หนึ่งต่อสามเนี่ย
มาดักหน้าบีลิงคนเดียวเหมือนเดิมโอ้โหเลิกได้ผลตลอดแล้วจอเซนแกรู้ดีจัดๆเลยว่าเจอยู่นี่เลยครับ พอตเตอร์ครับโดดขึ้นฝั่งซ้ายไม่ได้เหมือนกันแล้วจอเซนเดินต่อมาจังหวะนี้ก็ได้คารอสไปอีกหนึ่งด้วยครับ
เหลือเคปซี่คนเดียวอะแล้วเขาเหลือกันห้าคนเลยสิ่งที่จะทำได้นะตอนนี้คือต้องตัดปืนแต่แค่ด่านแรกก็ไม่ผ่านเลยอะเป็นลิเวนทานเนี่ยปิดงานให้แล้วเป็น flawless round อะของฝั่งฟูเซนน่าจะเลือกเขาทำที่ B นี่แหละ
แล้วไนท์ฟอลไปแบบนี้ครับพร้อมกับอ n น i เลชันของทางซินครับไปจ่ายมาแล้วจ่ายสวนกลับมาด้วยจากจอร์นโอเซนแต่เกี่ยวด้านหลังไม่โดนแต่พอตเตอร์ยังโดดเข้าไปได้อยู่เหมือนกันเก็บเจไปแล้วครับทางด้านพอตเตอร์เคลียร์หลังไซด์ได้แบบนี้ฟูเซนน่าจะได้วาง
แล้วเหมือนในปัญหาจะรู้เหมือนกันจังหวะออกมาไม่พร้อมกันแต่เป็นจอห์นโอเซนที่ปิดมาแล้วสุดท้ายอะพอตเตอร์ปิดงานนี้ถึงแม้ว่าแพทเมนจะได้มาสอง kill ก็ตามอะ
แล้วพอตเตอร์จะมาลักไก่หน้าบัตรูก่อนในจังหวะนี้ของพอตเตอร์ตัดหนึ่งแล้วรูต่อมาแต่ว่าแพทเมนสวนกลับไปหน้าหงายแล้วแท็กเด้งต่อแต่รอบเทปสวนกลับไปแล้วแพทเมนจะปาดเลยฮะแม่ต้องถอยครับฟูเซนครับ
นี้รู้ข่าวหมดแล้วอ่ะหลังจากที่ไปตัดซอนโอเซนมาได้อะก็มีปืนมาหนึ่งกระบอกแล้วแล้วก็ได้เห็นผลจริงๆอ่ะมาดู
โอ
ซิน
้
โอ้โหจังหวะรออยู่แล้วแล้วอเลิร์ไม่ได้เช็คขวาอะเรียบร้อยเลยโดนตัดไปอีกหนึ่งเหมือนกันเหลือแค่สองคนอย่าฟูลเซน
ละเอียดไม่พอครับฟูเซนครับตอนนี้เราเลยไปทาน มองซ้ายมองขวาไว้ส่วนซินนะมาดักหน้าบีพาวเทนครับซูยบอยต้องวัดจังหวะแรกก่อนมายังได้อยู่ครับเก็บฟินไปแล้วเติมดาร์คโคเวอร์ต่อเจนะแล้วแพทเมนเปิดโชว์สต็อปเปอร์เข้าเคลียร์ใน site ไปก่อนมองซ้ายเช็คขวาหน้าใกล้แล้วรีเวทานรออยู่แล้วแต่หันกลับมาสวนแบบนี้ซีบอยได้มาหนึ่งก่อนแต่สุดท้ายเป็นแพทเมนเลยครับปิดงานไปสี่เลย
โอ้แล้วมาสองคน
โอ้ ซีบอย
มาสองคนจังหวะ จังหวะ timing โอ้โหแล้วดูสะบัดสะบัดเป้ามาแต่ใน site ตรงนี้เองพอตเตอร์ก็ตัดตัวของเจไปเหมือนกันเนี่ย
แกออกไปตัดได้แล้วแกก็เลยจะมาเล่นใน site ต่อพอตเตอร์เจ็บหนักมาพารานอยาสวนกลับไปก่อนแต่ว่าซีนตัดพอตเตอร์ไปแล้วสามต่อสี่ครับฟูเซนเนี่ยผู้เล่นน้อยกว่าเลยครับ
ถือว่าส่งพารานอยามาช่วยเพื่อนได้สวยอะกราฟเน็ตมาโดนเต็มเต็มเลยแต่ว่าก็ยังไม่กล้าเอาออกเพราะมันเป็นจังหวะที่เขากำลังจะมาลือเรียบร้อยอะเป็นซินตัดมาได้เพราะตรงคารอสที่ตัดอเลิร์ไปเช่นกันเหลือคนเดียวคือจอห์นโอเซนแล้วก็เป็นซินที่ปิดงานนี้ให้อะสามคิวต่อเนื่องของซินเนี่ย
โอ้โห อันเลยก็เลยกำพราวเลอร์เคลียร์ด้านในเช็คซ้ายไปแล้วพราวเลอร์ไปอีกหนึ่งลูกเลยครับ เล่นให้ A short เข้าก่อนครับเขาก็จะเดินต่อแล้วพอตเตอร์กระโดดข้ามมาด้านบนบัตแพ็กเด้งขึ้นมาเหมือนกันเข้ามายึด site ด้านในได้มีเดเวล่าบังไว้ก่อนอเลิร์ตัดแพทเมนไปแต่ว่าเจอ้อมหลังมาฟรีๆเลยไม่มีใครมองหลังครับฟูเซนครับ
แล้วเคฟซี่ได้ไปอีกหนึ่งเหมือนกันแต่มีเลเวนทานมา trade คืนให้แกร็บเน็ตมาเต็มเต็มกูเอาออกไม่ได้อ่ะเลยเป็นตัวของเจอ่ะที่ตัดตัวของพอตเตอร์มาแล้วกลายเป็นว่าเหลือเลเวนทานคนเดียวที่เลือดเหลือหก
กลับไป save ปืนเลยครับดึงอ d เวนออฟมาก่อนครับแล้วรอเล่นราวหน้าละกันครับ ว่าความล้ามันเป็นเรื่องสำคัญนะในการแข่ง e-sport นะครับ
อืม
เราดูฮะรอบนี้มาเร็วครับพอตเตอร์ครับเคลียร์หน้าบัตรูมมาก่อนแต่ว่าเขาตามมาด้วยเลยครับเนี่ยฮะแพทเมนตัดพอตเตอร์ไปแล้วแล้วส่งของกันไปมาอยู่ไกลๆคืนมาหน้าใกล้ซิสนำมาก่อนแต่ว่าซินก็ตามลงมาอีกหนึ่งคนเก็บอเลิร์ไปได้ครับหน้าบัตรูมตรงนี้ฟูลเซนเหมือนจะเสียหายครับ
จังหวะที่แพทเมนมาอ่ะคือกลายเป็นว่าเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนี่อะไรเลชั่นมาได้หนึ่งแต่ตอนโอเซนให้คมเหมือนกันตัดแพทเมนไปได้ตัดมาได้สองก็จริงแต่มีตัวของเจมา trade คืนไปอ่ะ
เป็นราว
เหลือคนเดียว
เป็นราวอีโคอยู่แล้วนะครับจริงๆก็เล่นถ้า
หมุนท่าหลังมาถึงสองคนเลยนะบริเวณด้านหน้าตรงนี้อ่ะใน site A เนี่ยมีหนึ่งคนคือตัวของเคฟซี่อ่ะเราเจอแล้วด้วยเจอเคฟซี่แล้วเคฟซี่ให้คมเลยอ่ะตรงนี้ที่ตัดตัวของซูชิบอยมา
จะเล่นใกล้มากขึ้นเลยครับพอตเตอร์เพนเชลเบรกมาพร้อมกับพราวเลอร์กระโดดลงมาแบบนี้แต่ว่าเจสวนกลับไปหน้าหงายก่อนเลยฮอนลงมาสวนมาฝั่งซ้ายกระโดดเหยียบอินเซนรี่มาจากจอห์นโอเซนปิดงานเจไปได้อีกหนึ่งแล้วบาเรเมชปิดด้านหน้าเดฟไซด์พร้อมกับมีอไนเลชันไปเก็บเคฟซี่มาได้ครับเราจะมาปาดบ้างแต่ว่าฟูเซนเองก็เริ่ม safe นะครับไปเล่นด้านหลังฮอกันหมดแล้วครับแล้วเลเวทานตัดแพทเมนไปสุดท้ายเหลือแค่คนเดียว
จังหวะไม่ได้ระวังด้วยอะในบริเวณ elbow คาคารอสต้องเคลียร์ในทุกมุม โอ้โหแล้วจังหวะได้ยินเสียงของโซนิกเซนเซอร์พอดีอ่ะก็เป็นจังหวะให้อเลอร์อ่ะได้ peek ออกมาแล้วก็ตัดไปได้อ่ะหกต่อห้าอ่ะ
กำฮอนมาโยนเข้าบาร์รูมไปแล้วมีคอสหนึ่งดีวายกั้นแบ่งครึ่งไซส์ A ไนท์ฟอร์เซตไปอีกเอาให้เหมือนเอาให้เนียนแล้วเขาไปหน้า B ต่ออเลิร์ไปต่อเอาให้เนียนที่สุดเอาให้เหมือนเข้าจริงที่สุดเลยทางด้านของฟูเซนครับเราจะไปยัดหน้าฮุก้าแต่ว่าเจแกไม่เชื่อละครเรื่องนี้ครับเจครับ
แต่ว่าดีอ่ะจอร์โรเซนมาเทคืนให้ค่ะคาร์ลอตัดมาได้หนึ่งแต่ว่ามีพอตเตอร์มา trade ไปเหมือนกันอ่ะต้องหาจังหวะดีๆในจังหวะนี้แหละตัดมาได้หนึ่งเหลืออีกหนึ่งคนใช้ปลายแผงกระโดดไปแต่สุดท้ายพอตเตอร์เคลียร์มาได้สาม
อุ้ย
kill เลยอ่ะ
แล้วเลิร์ครับเล่นอยู่หน้าบริเวณของ teleport B แบบนี้ครับซินก็ตกที่นั่งลำบากซะแล้วครับแม่จะตอนแรกทำสวยนะโซยสปอร์ตแต่พอตเตอร์ปาดมาลักไก่ทีเดียวเนี่ยหายเป็นแผงเลยครับ
อืม เหลือคนเดียวกับอีกสามชีวิตอ่ะในประตูเนี่ยรู้และมีหนึ่งเวลาค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนับถอยหลังมาจังหวะกระโดดมีแกดเจิตรออยู่แล้วอ่ะ
โอ้โห พี่บอยครับเนี่ยครับจังหวะนัวกับเนบิวล่าแบบนี้ที่จะลักไก่เล่นมาแต่ว่าเจสวนกลับไปพี่บอยได้มาหนึ่งเหมือนกันเก็บซินไปแล้วส่วนอเลิร์กระโดดมาเช็คแต่ไม่ได้มองขวาเลยฮะเคฟซี่เก็บอเลิร์ไป
จังหวะไม่ได้เช็คว่าดีอะตรงนี้เหลือสามคนใน full sense กับสี่คนของโซอีสปอร์ตอ่ะในขณะเดียวกันแบทแมนอยากไปตัดพอตเตอร์มาได้ด้านหน้าเลเวนทานเนี่ยมีหนึ่งคนไกลๆอีกหนึ่งคนแต่ว่าด้วยความที่มันโผล่แค่นิดเดียวอะไม่สามารถจริงๆเป็นเคปซี่อะที่เคลียร์เลเวนทานมา
โอ้โห แล้วจอเส้นครับสแนปซ้ายเคาะเคาะเคาะไปก่อนเคฟซี่สุดท้ายปิดงานจอเส้นครับหรือว่า map นี้จะไม่ง่ายซะแล้วครับ full sense ครับโดนโซอีสปอร์ตไล่ขึ้นมานะเป็นหกต่อเจ็ดครับ
ทิ้งตัวของเคปซี่เอาไว้อะไว้อยู่หลังสุดเลยฝั่งของ full sense เองก็ทิ้งตัวของอเลิร์ไปเหมือนกันแล้วจังหวะออกมาพอดีอะแพทแมนตัดเลเวนทานที่ดักอยู่หน้าใกล้ไว้ได้ไกด์ไลท์ส่งต่อมาพร้อมกับเพนเชลจากตัวของแพทแมนมารู้ว่าในทูบกับ back site เนี่ยมีอยู่สองคนแต่ว่าโดนเคลียร์ไปต่อเออร์เซนได้มาหนึ่งแต่ว่ามีตัวของเจมา trade ให้พร้อมกับซินตัดจอห์นเซนไปเหมือนกันด้านหลังตรงนี้พอตเตอร์ยังให้คมเหมือนกันและสอง
อุ้ย
kill ต่อเนื่องเลยอีกหนึ่งแต่ว่าทำไม่ได้อะเป็นซินที่ให้คมกว่าอะ
พอตเตอร์ครับไม่ไหวแต่เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้ถ้าได้มาสักสามนี่อาจจะพอมีลุ้นในการกลับมาครับ full sense ครับจริงๆก็คุ้มแล้วนะได้ขนาดนี้ครับแต่ถ้าได้ win กลับมาจะยิ่งดีกว่า
เจอก่อนหนึ่งบริเวณด้านซ้าย แต่ก็เป็นซินยาปิดงานนี้ให้แล้วเป็นสามคิวของซินด้วยอ่ะเจ็ดเท่าอ่ะ
เอาเลยครับพราวเลอร์ไปก่อนซินได้ซูชิบอยไปแล้วแล้วปาดรอเร็วๆของทาเลอร์แต่ไม่ไหวกับแพทแมนอยู่ดี มาเสียไปสองคนเลยครับฟูเซนโซ esport เข้ามายึด site A ได้
โดนทั้งช็อตโดนทั้งบาร์เลยเฮ้ยจังหวะจังหวะเดินสวนพอดีอะแพทแมนหันกลับมากลายเป็นว่า
โอ้โห
headshot ใส่พอตเตอร์ไปได้อะเหลือแค่สองคนจากโอเซน ก็กลายเป็นว่าก็ต้อง save อะหลังจากที่จำนวนคนเนี่ย สู้ไม่ได้แล้วอะเคนเชลส่งไปเพื่อเบรกในจังหวะที่เขากำลังจะ plant spike อะแต่มันจะไม่สำเร็จบาสแพ็กมาพยายามจะไปอีกฝั่งหนึ่งแต่คาคารอนอย่า
โอ้
transfer เป้าแบบตามเลยอะ
คารอสครับยืน anchor ให้เลยยืน anchor คุมไม่ก่อนเลยเลยไปทานตัดดึงมาเทสซีขึ้นไปแล้วเหมือนกันแล้วเจไปได้จอดโอเซนมาเลยไปทานเก็บสี่จังหวะนี้ได้เคฟซี่เหลือหนึ่ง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 กับคาคารอสครับเลยไปทานครับเอาละฮะมีลุ้นหรือเปล่าครับฟูเซน
มี smoke แต่ cover อยู่หนึ่งลูกกระสุนเหลือแปดในขณะที่คาคารอสเองกระสุนเหลือหกเหมือนกันแล้วกู้ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
อีกแค่
เฮ้ย
นิดเดียวแล้วโหกลายเป็นว่า
ปล่อย
กู้สุดเลยอ่ะ อ่ะมาดูที่ราวต่อไปอ่ะมาเป็นโอเปอเรเตอร์สำหรับตัวของพอตเตอร์อ่ะแต่ว่าเคลียร์ไปไม่ได้อนาฮิเลชันมาแต่ว่าเป็นจังหวะที่เลิร์เองก็ตัดมาได้หนึ่งเหมือนกันพร้อมกับพอตเตอร์ตัดมาได้ถึงแม้จะมีแพทแมนที่มา trade ไปได้อ่ะ
จะเล่นก็โดนพอตเตอร์ล็อกขาด้วยออเปอเรเตอร์ไว้แล้วครับไม่รอดครับเจครับพอตเตอร์เดินต่อเลยเปิดโชว์สต็อปเปอร์เบรกซ้ายมายิงขวามา มองไกลๆแล้วยิงยัดไปแบบนี้เหลือแค่เอเมนคนเดียวคือเคฟซี่สุดท้ายก็เป็นพอตเตอร์เลยครับปิดงานเคฟซี่ไปขึ้นนำเป็นเก้าต่อแปด
เนี่ยโอ้โหโอเปอเรเตอร์ตัดมาได้หนึ่งเพราะกลิเป็นทาเนี่ย headshot ใส่ตรงแบทแมนไปได้ มีตรงของเจมา trade พอตเตอร์ไปเช่นกันเนี่ยตรงนี้ดาร์คโอเวอร์ส่งมาเหมือนกันด้วยความที่เป็นตรงแอสตราคือต้องบอกว่าอยู่ตรงไหนก็ได้สามารถที่จะ set smoke ได้เลยอ่ะออเบโรไซลงมาในบริเวณ elbow ต่อพี่เป็นทานยังเนียนอยู่อ่ะ
ทานจังหวะสับปืนแบบนี้ปาดลักไก่เร็วแต่ว่าแม่เคฟซี่รับรออยู่แล้วเหมือนกันอัลเลอร์เข้ามาเติมอัลเลอร์เข้ามาเติมพร้อมกับจอห์นโอเซนแบบนี้ไม่มีปัญหาครับฟูเซนนำเป็นสิบต่อแปดแล้วดูพอตเตอร์ครับ
เฮ้ย
ล็อกหน้าประตูขาดขาดแบบนี้มาแพทแมน ยังหลบไปได้ครับเป็นเชลเบรกออกบัคแพกจะวัดเลยแต่สุดท้ายมาไม่ไหวครับพอตเตอร์จะฝืนนะแต่ตัดไม่ได้ครับ
อืม
แล้วเจรอเป้าแบบนี้หวานหนึ่งก่อนเลยได้อเลิร์ตไปแล้วซีเกอร์ไปต่อด้านหน้าซูชิบอยตัดสองเคฟซี่เทซูชิบอยคืนมาครับยังพอได้ครับฟูเซนสองต่อสาม
จังหวะออกมาพอดีเขาหลบไปได้โดนน่าจะโดนตัวของ Grabnet ไปอ่ะแล้วก็เป็นแพทแมนงานที่ตัดตัวของจอห์นโอเซนมาได้เหลือแค่เลเวนทานคนเดียวอ่ะ
จะเล่นไหมล่ะครับเรเวทานครับ
เพราะว่าตอนนี้เวลาไม่รอช้าเลยอ่ะ สามคนแต่ไม่ได้มีใครที่มา save บริเวณตรงนี้เลยนะ พอเห็นแบบนี้โซนสปอร์ตเองก็ไม่ได้ peek มาเหมือนกันจังหวะเข้ามาในแลมซีส่งไปแล้วเลยได้มาสองแต่ว่ามีตัวของซินมา
อุ้ย
trade คืนให้อ่ะในท้ายตรงนี้ยังมีจอห์นโอเซนอยู่พอตเตอร์ไปต่างด้านของซินมาเช่นกันสองต่อสามเวลาค่อยๆไหลมาแพทเมนตัดมาได้หนึ่งเหมือนกันคอสมิกดีวายมาต่อจังหวะจูกันเลยคอสมิกดีวายเป็นแพทเมนมาเอาให้แล้วเคปซี่ปิดงานอ่ะก็ใช้ตัวของ
โอ้โห
Barrier Mesh มาเหมือนกันอ่ะ
จอเซนแกรบเน็ตเด้งใส่หน้ามาจังหวะนี้แล้วอ n นเลชันมาไปติดมาหนึ่งคนเป็นทูชีบอยเหมือนกันแต่จอห์นโรเซนจะลักไก่ปาดมาด้านหน้าพารานอยาขึ้นไปแต่ว่ากระสุนหมดแล้วจอห์นโรเซนยังไม่ได้ยิงสวนเลยพอตเตอร์ได้มาสองคิวเจเทนลิเวทานคืนมาแบบนี้เหลือสองต่อสาม
ต้องยอมสลับซูชิบอยออกไปอ่ะแล้วตรงนี้โชว์สต็อปเปอร์มาเหมือนจะไม่ได้ไฟเหมือนกันแต่มีอีกหนึ่งคนที่ตกรถอยู่นั่นคือตัวของเจอ่ะกลายเป็นว่าเป็นซินคนเดียวที่สามารถเข้า teleport ไปได้อ่ะ
ทำให้การเล่นยังไม่ได้เยอะแต่ว่ารู้ตำแหน่งของซิลาครับอเลิร์ต ซีสไปฮอนโยนมาแล้วซินหลบได้
จังหวะกระโดดเช็คมาด้านหลังก็ตามมาแล้วอ่ะ เขาเข้ากันมาหมดแล้วต้องเคลียร์ทุกมุมตรงนี้โอ้โหได้มาก่อนหนึ่ง
อุ้ย เป็นเล่นไปอเลิร์ตให้พอตเตอร์ กู้แล้ววางเป้าแบบนี้อ่ะคืออเลิร์ตมันปิดมุมอยู่แต่พอตเตอร์ยังหันกลับมาสวนได้ทันท่วงทีครับ
ทางฟูเซนเองก็มีพอตเตอร์ที่รออยู่แล้วเหมือนกันเปิดนิวบิล่ามาเฮ้ยมันจะเห็นแวบๆเหมือนจะเห็นแวบๆเดินสวนกันไปแต่ในขณะเดียวกันแพทเมนโชสต็อปเปอร์มาได้หนึ่งพร้อมกับตัดตัวของอเลิร์ตไปต่อเหมือนกันค่ะ
โอ้โหดูพอตเตอร์ปาดแบบนี้ได้มาหนึ่งเหมือนกันเก็บเก็บซี่ไปก่อนแล้วครับไม่ได้เชลเบรกด้านหน้าใกล้ต่อแล้วไม่ได้เชลลงมาหาเจซึ่งรอเป้าอยู่หน้าบาร์รูมอยู่จังหวะนี้รูดยาวมาสองคิวของเจเลยครับยังไม่ยอมครับทางด้านของโซ esport
โอ้โหเหลือแค่พอตเตอร์คนเดียวแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรตรงนี้เจให้คมเหมือนกันสาม kill ของตัวของเจอ่ะในขณะที่ ตรงแรมเนี่ยมีหนึ่งคนซึ่งก่อนหน้านี้เช็คไปยังไม่เจอใคร Guiding Light ส่งมาพร้อมกับซีดมาต่อคอนจากตัวของอเลิร์เหมือนกันพยายามเช็คแต่ว่าโดน Grab Net ไปอ่ะเฮนเจลส่งมาต่อเหมือนกันพยายามที่จะเคลียร์บริเวณด้านหลังกล่องเมื่อกี้จังหวะกระโดดมาเห็นแล้วว่าด้านหน้านี้มีหนึ่งคนแล้วก็เคลียร์ไปได้อ่ะ
แล้วปืนไม่ค่อยมีนะฟูลเซตช็อตนี้ครับแต่ว่าพอตเตอร์ได้มาหนึ่งก่อนเหมือนกันพอตเตอร์อ้อมหลังมาอ้อมหลังมันมีคุณภาพแบบนี้พอตเตอร์เก็บสามไปแล้วบัสแพ็กเด้งต่อด้านหน้าเอแลมเลยครับ สุยบอยเลยขออาสาแตะเลยละกันมาเพราะว่ามันมีมุมกู้อยู่แล้วเจคิดว่ามันลงจริงๆไม่ลงครับเลยเป็นทริฟตี้ของทาง full sense ไปเลยครับอ่าบริเมสยังง้างแต่ว่าอยู่วางตั้งกันพื้นที่แล้วปาดเร็วจอห์นโนเซนแบบนี้ลักไก่สวยเหลือเกินเลยครับเกมซี่เทรดขึ้นมาแล้วเหมือนกันต่างคนต่างเทรดไปคนละหนึ่งแล้วเลเวทานจะมาเล่นใกล้แต่เขายังไม่ได้เข้ามาครับโซ esport
โรเตปมาแบบนี้รู้ข่าวแล้วเลยเป็นทานได้มาก่อนหนึ่งแต่มีตัวของเจมาเทคืนให้มองกับพอตเตอร์ได้มาอีกหนึ่งเจได้มาถึงสองคนเลยแต่ยังมีพอตเตอร์ที่อยู่อยู่แล้วพอตเตอร์เคลียร์มาให้ได้อ่ะสองแผนที่นี้เป็นของฟูเซนอ่ะ
อุ้ย โอ้โห